ต้องการเพิ่มหรือลด ผู้รับผลประโยชน์ ฌกสอสมจะทำยังไง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็จะมาบอกว่าท่านที่ต้องการเพิ่มหรือลดผู้รับผลประโยชน์ ในฌกสอสม จะต้องทำยังไงบ้างค่ะสำหรับท่านที่เปลี่ยนใจว่าตอนสมัครเขียนชื่อทายาทไปแค่คนเดียว อยากจะเพิ่มจะทำยังไงหรือเขียนไปแล้วสี่คน แต่อยากจะลดลงให้เหลือสองคนจะทำยังไงหรือเขียนไปแล้วสามคน แต่มีคนหนึ่งเสียชีวิตจะต้องทำยังไง ป้าปอมีข้อมูลมาแจ้งนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาแบบนี้ก็ให้เขียน หนังสือขอเปลี่ยนแปลงเข้าไปเลยนะคะ จะมีได้ทั้งลดและเพิ่มผู้รับผลประโยชน์ค่ะ พอกรอกเอกสารเสร็จก็สามารถส่งไปที่สมาคมเพื่อการแก้ไขได้เลยค่ะสำหรับท่านที่ส่งเข้าไปแล้ว บางคนก็สงสัยว่าทางสมาคมได้รับหรือยังนะ ค่ะ ทางสมาคมเขาก็จะรีบแก้ไขให้ทันทีนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่สบายใจเราจะตรวจสอบได้ยังไงว่าเขาแก้ไขให้หรือยัง ท่านสามารถสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่รพสตนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่รพสตก็จะมีหน้าที่ที่จะไปสอบถามต่อให้ท่านค่ะ เขาอาจจะถามจากตัวแทนของฌกสอสมประจำพื้นที่นั่นก็คืออยู่ที่สาธารณสุขจังหวัดนะคะ หรืออาจจะถามเข้าไปในกลุ่มของไลน์เจ้าหน้าที่ที่ติดต่อกับสมาคมนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอสมสามารถเข้าไปในกลุ่มเพื่อเป็นสมาชิกได้เลยค่ะ สามารถสอบถามปัญหาอุปสรรคได้ทุกเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าไม่รับอสมเข้าในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่เจ้าหน้าที่ค่ะ ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ของท่านยังไม่เป็นสมาชิกกลุ่มนี้ก็สามารถบอกที่เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลอสมหรือที่เขาเป็นตัวแทนของสมาคมฌกสอสมประจำพื้นที่ของจังหวัดท่านได้เลยนะคะ สามารถเชิญเข้ากลุ่มได้ค่ะสำหรับภาคอีสานปปก็สามารถเชิญเข้ากลุ่มได้อยู่นะคะ แต่พอเข้าไปแล้วจะต้องตั้งชื่อที่มีชื่อรพสตต่อท้ายด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้ดู แล้วก็กดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์ไว้ด้วยนะคะ ถ้ากดไลค์ไว้มีคลิปใหม่มันก็จะมาแจ้งเตือนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ